Hello everyone, I'm Teacher Lamyong. Today teacher จะมา teach เกี่ยวกับเรื่อง มาตราตัวสะกด ก่อนที่เราจะมาเริ่ม start กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ vocabulary ของบทเรียนนี้ก่อน vocabulary คำแรกนะคะ D O L P H I N dolphin โลมา P O T A T O potato มันฝรั่ง O R A N G E orange ส้ม G R E E N green เขียว B A N A N A banana กล้วย Student คะ ฝึก spell และ reading ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มสตาร์ทเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนมาตราตัวสะกดก่อน มาตราตัวสะกดทั้งหมดจะมีอยู่ เก้า มาตราตัวสะกดด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะมาเริ่มทบทวนกัน มาตราตัวสะกดมี เก้า มาตรา แม่กอกา แม่กง แม่กล แม่เกิล แม่เกิล แม่กม แม่กด แม่กบ และแม่กกนะคะ มาตราตัวสะกดทั้ง เก้า มาตราเนี่ยนะคะ เราเริ่มเรียนกันมาตั้งแต่เกรดหนึ่ง เกรดสองนะคะ Today วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนทั้งหมดมาดูไทม์ไลน์กันนะคะ เราจะมาเรียนกันอยู่ ห้า มาตรานะคะ มาตราแรกแม่กอกา number two มาตราแม่กง number three มาตราแม่กม number four มาตราแม่เกิล and number five มาตราแม่เกิล Today นะคะ เราจะมาเรียนกัน ห้า มาตรานี้นะคะ ซึ่ง ซึ่งจะสะกดตามตรงมาตราตัวสะกดเลยนะคะ อ่า number one มาตราแม่กอกา นะคะ อ่า คำแรกดู example นะคะ มาตราแม่กอกาเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ มาดูนะคะ example อ่า what is it ใช่แล้วค่ะ is it is it dolphin คือปลาโลมาค่ะ next what is it It is a crab ปู ปออูปูนะคะ ไม่มีตัวสะกด อ่า What is it? It is horse ม้าค่ะ นี่เป็นคำบางคำนะคะ เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับมาตราตัวสะกด แม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด Next ต่อมา นี่ก็มาตราแม่กอกานะคะ คือส่วนต่างๆของร่างกายเราหรือ body นะคะ เช่น example
Head ศีรษะ Eye ตา Ear หู Neck คอ Shoulder ไหล่ Hand มือ Leg ขา Knee หัวเข่า Foot เท้า นี่นะคะคือคำในมาตราแม่กอกา ซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานะคะ Next มาตราแม่กง มาตราแม่กงเป็นมาตราที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะคำที่ลงท้ายด้วยตัวงองูนั่นเองนะคะ Number one มันคือมันฝรั่งนะคะ หรือโปเตโต้เรานี่เองค่ะ Number two What is it? Is it pumpkin? ฟักทองนะคะ Next What is it? It is cucumber. มันคือแตงกวา มาตราแม่กง today วันนี้จะเอาเกี่ยวกับเรื่อง vegetable มา คือเรื่องเกี่ยวกับผักนะคะ นักเรียนสังเกตตัวงองูที่ teacher ขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ทุกคำจะสะกดด้วยงองูคือแม่ตาแม่กงนะคะ Next มาตราแม่กม เป็นมาตราที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด Number one ดู example นะคะ ส้ม orange นั่นเอง ไอศกรีม ลมค่ะ umbrella เป็นคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ Next มาตราแม่เกลเป็นมาตราที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เรามาดู the picture รูปแรกนะคะ ว้าว ใคร สีเขียวนี่นะคะ green อ่า glass แก้วนะคะ สังเกตนะคะ ตัวที่ teacher ขีดเส้นใต้ไว้ ลงท้ายด้วยพยัญชนะที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด Next มาตราแม่เกย เป็นมาตราที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด Example ที่กระโดดอยู่นี้ที่เห็นนะคะ คือตัวอะไรเอ่ย กระต่ายนะคะ rabbit Next รูปต่อไป Banana กล้วย Next Picture รูปต่อไป โอ้ กระโดดมาเลยนะคะ มันคือผู้ชายนะคะ man เรามาดูนะคะ exercise exercise ในวันนี้ ดูคำต่อไปนี้ว่า อยู่ในมาตราตัวสะกดอะไรนะคะ นักเรียนสังเกตคำ ข้าว กุ้ง กะลา โปงลาง สาม ควาย วัว ขนม Student ลองสังเกตสิคะว่าคำแต่ละคำมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรบ้างนะคะ ลองดูสิว่า Student จะทำแบบฝึกหัดนี้ถูกต้องหรือไม่ ลองทำดูนะคะ เรามาดูคำตอบกันว่า student ทำถูกต้องหรือไม่ ดูนะคะ ข้าว มีวอแหวนเป็นตัวสะกด อยู่ในแม่เกิล กุ้ง มีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กง กะลา ไม่มีตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กอกา โปงลาง มีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง สาม มีมอม้าเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กม ควาย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่เกย วัว ไม่มีตัวสะกดนะคะ วอแหวนที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย คืออยู่ในสระอัวนะคะ เพราะฉะนั้นวัว ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กอกา ขนม มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กม นะคะ Student ได้ทำเกี่ยวกับ exercise ไปแล้วนะคะ Today ในวันนี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับมาตราแม่กอกา แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกิลไปแล้วนะคะ ให้ Student กลับไปทบทวนด้วยทั้งห้ามาตรานี้นะคะ จะสะกดตรงตัวตามมาตราตัวสะกดเลยนะคะ ไปฝึกอ่านฝึกเขียน อ่านให้คล่อง เขียนให้สวยนะคะ โอเคค่ะ Today อ่า thank you see you next class ค่ะ.